อ่ะ กับสวัสดี สวัสดีแฟนคลับแฟนช่อง พี่น้องปองไปสุขุสุขตครับ ยามเช้าวันที่ยี่สิบพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ วันที่ยี่สิบ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับพี่น้อง เอฟ ซี เหลือเวลาอีกแปดวัน โอ้ยพี่น้องเลย เหลือเวลาอีกไม่กี่วันพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางของ รัฐบาลไทยเนาะ ใจมือใจเว้นมาแล้ว มื้อนี้กับวันที่ยี่สิบ เหลือเวลาอีกแปดวัน ตามรูปแบบแนวทางของพ่อจอยพี่น้อง เอฟ ซี ว่าเป็นจังไหนหลักถามข่าวถามข่าว บุญเมื่อไหร่บุญมืออื่นเนี่ยพี่น้อง เอฟ ซี แล้วว่ะ สิบห้า ตัวสี่ติดตั้งต้นเงินมันหมันในกับว่ามหันเด็กโอ้ยแต่เสียดายครับพี่น้องไหลเรือไหลเลิงไปอยู่ หกห้าหกแปด หลอกห้าหกสาม หลายคนหลายคนรอค่อยครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่าคุณพ่อเพิ่นฝันไป บรรยากาศยามมื้อเช้า ก่อนจะไป เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ในวัดในว่าพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย มาหาคุณพ่อเพิ่นแต่เช้าแต่เช้า เอฟ ซี ว่าไปตามเราแต่เช้าในได้แอดว่าซั่น เป็นน้ำเราแต่เช้าในว่าซั่น ก็พอดี จะสอบถามคุณพ่อเพิ่นก่อนเข้าวัดพี่น้อง เอฟ ซี ว่าเป็นจังได จะได้ยินข่าวดีไปวันนี้คุณพ่อเราสิพากินหยักเราอะ <laughs> สิพากินหยักพี่น้อง เอฟ ซี เมี่ยนอันนั้นอย่างดีพี่น้องเมี่ยนนั้นข้างบ้านข้างซ่องอย่างดี ว่าหารถมีไล่มาจอดไปเสร็จแล้วว่ะ เขาไปบอกไปจ่ายก็พระจอยพี่น้องรถขนผีหลายคนหลายคนรอค่อยครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่าสิมีแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี บอมบรรลุกัน เนาะตามแอดไปครับ แล้วก็เจน
อืมนอนหัวกระเตียนเนี่ย
ไอ้ยา รถเจนสวยแท้ แบบนี้อัน
มัน มันไม่เราไปมันหลาน
รถแต่เว้นดิ
นั่ง อ่า
มึงมีมองไป
เลือดจะเศร้าหลายมันกัด ยังไงกันล่ะ
อากาศเย็นๆดิ
อากาศมันเย็นดีนอนดีเลย
ปกติมันห่อนอะไรหรือเปล่าเนาะ
แม่นมันเดือนสามเลยเนี่ย
เออเขาเดือนสามเดือนสี่เลยบุญเลยเด้บุญมืออื่นนี่เนาะ
เออ มือเนื้อบุญบ้านเขา
มืออื่นเริ่มเหมือนเริ่มตั้งแต่มืออื่นเนาะ
อืม เริ่มเมือนบัดเมื่อหอดคำมับ
โอ้เขาได้ยังไงงั้นมาล่ำบ่
มันได้หมอลำซิ่งอย่างเงี้ยตัว บอกเงี้ยชี้เข้ามาทำบุญทำกุศลด้วยใจจำชี้ร้ายหลาย เพื่อนชี้สามรถพิกับ
เออ
ของสำรวยมีไห่บัตรยาง จับสลากลงไปได้อียังก็ได้บัตรยาง
มีแต่รางวัลยังไง
ไม่แต่ละวัดใหญ่ๆ
อยู่บ้านดอน
หนึ่งแค่ สองเขียง
ไอ้ยะ
สามเสีย
เออ
สี่พัดลม
เออ จักรยานมาสอบมอไซค์เลย
อ่าห้าสักยานอีก
โอ้โห
หกมอเตอร์ไซค์
ดังวันใหญ่
พูดในแต่ละวันใหญ่ๆเด่น
โอ้โหโอ้โหโอ้
ก็ธรรมดา เกตเป็นร่องเท่าคู่ละสามพันป่ะ
โอ้โห
จับสลากได้ขึ้นยกไข่ไปเลย
เออ
เออ
วันนี้แค่
เออ
แค่ถือว่าเตียงในผู้ใดจับได้หามปากได้พี่น้อง
เออ
แบกไปน้ำตี
แบบกระนับบ่ ท่านผู้ผู้ไม่รถใช้รถไป
เออ
หลายอย่าง โอ้ยมาบังเมินเนี่ยบ้าน เพิ่นถล่มบ้านมันหาดไปได้เลย
โอ้
เมินเนี่ย ยากหนามากเป็นหมอลำซิ่ง
เออ
ยากหนาไปไม่ได้เอา โอ้ยเราอยู่ในจินกับมันบ่อยาก มากหนาหลายตา
โอ้ย
มาทำบุญทำกุศลร่วมกันเพื่อได้สร้างหัวสร้างวัดสร้างว่า
เออ
หัวก็ได้มาเครื่องหนึ่งติดถนนไง
เออ
เออ
อีกครึ่งหนึ่งมาได้
ท่านทิศใต้กับท่านในทิศเหนือกับท่านมี
เออ
แต่แค่ทำมันรอบวัดงามๆเลยนะ
อืม
เออเฮ็ดเอานาจั่วหน้าถนนไว้มันงามเลย
สั่งวัดสั่งว่าไปเนาะ
สั่งวัดสั่งว่าไปสิ่งงบประมาณแบบประมาณสองล้านสามล้านคนละ
ว่างวัดมาหันเนาะ
แล้วก็เสร็จแล้ว
ถ้าแม่นออก ห้า ห้า
หกแปด
หกแปดเอียงผ่านเตา
เต่าเจ้าเต่าไปปล่อย
อุ้ย
เพิ่นออกมาให้เออขอไถ่ถอนชีวิตเขาจะไปปล่อยไว้ในวัดละ
เออ
เพราะว่าสออกไปเอ็ดเชี่ยก็มาพอดี
เออ
เออจะเลยมานั่งคุยกันอยู่นี่แหละ เออ
อืม
เออเต่าเนี่ยเต่าเนี่ย
โอ้
เจ้าเขาได้มาเจ้าหวยเขาเจ้าได้มาเจ้าหวยเขาเจ้ามาให้
เออ
เมื่อวานเนี่ยก็เลยจะมือนี่กันที่ขอโซ่เขาลาบแล้วเพิ่นก็ไม่ฝันหรอก
เออ
จะไปปล่อยเอาโซ่เขาลาบเอาโซ่เขาใส่เลยนะเนี่ย ขอโซ่เขาลาบแล้วพญาเต่า
พระท่านฝันหน่อยพี่
บ่าไปท่านฝันเรามาให้
แต่ไม่ได้หาหกแปดมากันเนาะ
โอ้ยสวยหลายสวยหลาย
เด็กเงินเฮ็ดบุญเลยพี่น้อง
งามหลายบุญก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสก็จะล่าเรื่องเบิกบาน ก็จะเป็นคนมีเงินมีครับตั้งผ้าป่าหน่อยไว้จ้าจ้าจักแสนสองแสนเนี่ย
ไอ้เยอะ
เออเข้าไปแห่ละวัดเอาเนาะเอาเนาะอำเลยสิเนี่ยนะว่าเขาที่คักเว้ย
พอได้เอฟซีมั่งรวมบุญกันเนาะ
แม่แล้วมาพร้อมน้ำกันก็คิดดีนะเออ
เตาพี่น้องเตาเตาเตา
เนี่ยเต้าเล่นเรา
เตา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 
เออเพิ่นออกมาให้ว่านนี่แม่
อืม
เขาสิขาสิแกงเพิ่นก็ได้นี่ความเพิ่นเย็นก็ไปวัดว่า
เออ
มองอยู่ซุ่มจินเย็นจ้ะ
อ๋อ
อยู่ในวัดได้ว่าอยู่ซุ่มจินเย็นนะในวัดได้ว่า
พอจะไปปล่อยสิ
มันมีผู้ใดไปสัตว์ตู่เด้
เอาไปปล่อยอืม
พอดีล่ะ
พอได้บุญน้ำกัน
พอได้บุญน้ำกัน
อืม
หามองละนิดมองละน้อยแต่ก็ได้หรอกบุญนะ
เออ
เออเนี่ย
ก็หัวว่าเขาสิไปปล่อยแล้วพอหนาตลอด
เป็นแม่
แล้วบ่อยาก
เราตัวใหญ่เด้บนตัวน้อยเด้พ่อ
อื
มันต้อง
มใหญ่เติบเลยพี่น้องใหญ่เติบเลย
เรา ตัวบอกง่าย
โทษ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 
เออ ขอเรียกขอโชคขอลาภแล้วพันเลยล่ะ ว่าขาไม่จางพันดอกเพิ่นเอาขึ้นมาให้แก นี่มันไม่เพิ่นเย็นยันเขาขาเขาศัตรู
เออ
เออใครถอนชีวิต เพิ่นไว้พญาเต่าเนี่ย
เออ
อืมก็สิแบบปล่อยเพิ่นในวัดในว่าเพิ่นละ
อื
หรือไปที่บ่ไปน้ำหวยน้ำห้องก็บ่เอาไป
เออ
อ่าไปวัดไปว่า
เขาวัดสิ
ไปวัดจ้า มักไปวัดไปว่าไหมไม่ได้ว่า
เอฟ ซี สอบถามมา
เออ
ว่าอยากได้แนวทางจะคูต้องไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาล
เออ
ไว้สักก่อนว่าสัน
เออ
ชุดสามตัวจะติดหาดอกประสันแต่ว่าให้สองตัวไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้สักก่อนสันแล้ววะ
อืม อืมเออ
หลายคนหลายคนรอคอยเลย
เออ
แล้วจะ มันเข่าสามตัวมันอีกสองวันสามวันแล้วเนาะ
แม่น
แล้วจะมันออกสองตัวเห็นจังไง
เออ
สองตัวก็กินแซ่บเลยดิ
เออ
นั่นหรอ
แม่นแม่น
ได้
สาม แล้วสองตัวยังกินแซ่บอยู่ เออสามตัวกันจากยากเลยเด้อ
แม่นสามตัวก็
เออเออ
รอไปสักก่อนพี่น้อง เอฟ ซีเอาคักๆสักก่อนแล้ววะ
อืม เออ
ก็ขามือขาเว้นคุณพ่อเป็น
อืม
เฮ็ดเลขสูตร เอาละหันหมดแล้วกัน
อืม เอหลักสูตรอยู่ ทั้งบ่ซั่นนี่เป็นไดดอกทั้งยากบุญยากการยากงานลำบัดลำบ้า
อืม
น้ำบ้านน้ำซองเลย อืมนั่นแหละ
คือว่า หมู่บ้านอยู่ไปไงขนเขา
บอกว่าไปหาขอแพ้เขาลำบ้านลำบ้านเขาในหลายมันเป็นบุญเด้
เออ
ขอแพ้ไปร่วม เออหาพี่หาน้องหาลูกหาหลานหาป้าหาลุงไปล้ำกัน เอารถคันอะไรแห่ไปหรือว่าเนี่ย
ฮะ
หาขอแพ้ไปเพื่อเหยียบเต็มรถได้ล่ะ
ท่านนี่เลยพี่
เออคันเดียวล่ะได้หลายเติบอยู่สมควรอยู่
เอ
อืม้เขาก็ได้เออ
ย
ถ้าผู้ผู้ประเทศหน้ามันก็ไม่ได้หลายไปนี่
เออ
ไปขอเฮียเราสอบสองสอบไป เออเพิ่นก็ให้มา
คนศพกับคันนี้
แม่นแก้ศพกับขั้นนี้แก้ผีขั้นนี้แก้โต๊ะแก้เต้นแก้เก้าอี้หาแพ้เขาแพ้น้ำกันเป็นขั้นนี้
แกผีกับคันนี้ เออ
ซอยบ้านซอยเวียงไปรถคำรถพุ่นตัว
เออเออเออ
รถขั้นนี้ อืมนั่นแหละ
คือว่าเอียงก่อนเจ็ดกับแปดเจ็ดกับแปดเอียงก็
นี่แหละเลขเลขทะเบียนรถนะ
เออ
เลขทะเบียนรถก็มีมีเจ็ดเก้าแปดห้านี่แหละเลขตัวนี้แหละ เออ
เก้า
แปดห้า
แปด ห้า
เนี่ยป้ายป้ายทะเบียนมันเด้
ห้า
เออป้ายทะเบียนเจ็ดเก้าแปดห้า แล้วคันนี้ละ อืม อืม
ทะเบียนรถพี่น้อง
ทะเบียนรถ
ห้าโศกห้าหมานรถแค่นี้แค่นี้แค่หมาน
อืมเคยโศกเคยหมานคำบ้านคำเมี่ยงทั่ว
สามตัวกระแตกมาเลยพี่น้อง
เออสามตัวก็ว้าย
ว่าว่ามันดอกแปดห้าเก้าเนาะ
เออ แปดเก้าห้าหรือส่วนนั้นกับเป๊ะ
มันเหลือตัวใดไม่ใช่ดอก
เออมันยังเหลือเจ็ดกับแปด
ไอ้ยา
เจ็ดกับแปดนี่ละตัวนี้ละ ยังอยู่เนี่ย วนเวียนอยู่แถวนี้ละ
วันนี้ไม่ใช่เลยเจ๊
วันนี้ภาษาวันนี้ภาษาเนี่ยเนี่ย
เอาไงวะ
เออ เออ
ผู้ใดสิไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาซีโตตัวนี้
เออ
ไปจับใส่กันเอา
จับใส่กันเรา
เอ
แมนจับใส่กันเราเลย
เออ
จับใส่ จับใส่กันเราก็มันมันบ่เกินอยู่นี่หรอกอยู่นี่แหละเรียก
แค่นี้ก็วันนี้เราแค่นี้
บ่หนี บ่หนีจักเสียนะ อืมบ่หนีจากนี้จักเสียนะ
ถ้าโชคให้หมาน้ำกันพี่น้องเอฟซีหลายคนหลายคนว่าไปตามชุดสองตัวในเรื่อง
เออ อืม
จะสิบอกตรงๆกับยามันอ่านเนาะ
แม่นเอาจังนั้นอะไรก็บ่ดีมันจะอ่านมันสิดังมันสิบ่ออกให้
เขาก็ต้องบอกกับป้อมในจะหน่อย
อืม
บอกตรงหลายเรื่องยอเขายอเขาจะมือหูอันฝ้าอีกแหละ
อันไฟกับปีนเผาเฮา เตะดาเขาตับเลย เป็นบ่ว่าหัน ว่าจ้ะ ให้ให้มาว่าหัน ห้าหก แปด
ปกติเสียวตัวไหนเนาะ
ตามปกติตัวห้าหกแปดเลยเรียกอะมันไม่สามารถขันไหมเดี๋ยว ไม่รู้เตะดักตับไปปีนเผาอะไรฮะ โอ้ยไม่ขากเลยวะ
ฮะ
เกียบแล้วก็หันเกียบได้เห็ดผ้าปลาย่อมย่อมเลยเว้ยว่าเลย
อันนี้ให้ปลาเจ๊
วันละหน้า
อันนี้ให้ปลา
วันละหน้าไว้ว่า ถ้าออกมาหาหกแปดนี่
เออ
สีขอท่าสีบวชเพราะว่าสีบวชมันเศร้าหมองไหล
มันสอนมองไหลเนาะ
เออกับหอลังข้าง
อืม
กับประตูโค้งไงเนี่ย
อืมอืม
เออ แต่ว่าบวชนั่น สร้างเบิดสี่ล้านกว่าบาท
อืม
หอละข้างกับประมาณแสนหรือสองแสนนี่ละ
อืมอืม
ประตูโค้งกับประมาณห้าแสนกว่าคนเดียวสร้าง มันโดนหลายปีหลายเศร้าหมองอยากให้มัน หงเฮี้ยงเหลี่ยมใสขึ้นมาหยาบหยาบจะได้เลยจะเห็นไหม
มันโดนเหรอเปล่าเนาะ
มันโดนหลายนั่นแหละ
มาโชคให้มานับกัน
ข้าโซ่ข้าหมานข้าโซ่ข้าหมานหลวงปู่หลวงตาปัดไปสบายให้ลูกหลานพ่อได้เฮ็ดได้สั่งให้เลยเพียงง้องามงาม
ฮะ
เออ
พอ เอฟ ซี หายขึ้นหอดหน่อย
กับซิมเพิ่นนี่แหละนี่แหละ
ฮะ พอ เอฟ ซี หายขึ้นหอดพอจอยสักจักบาทสักก่อนไปหลังพอได้ขึ้นหอดกินหอดกินหอดอยู่นี่
เออ เออ
ลงเหตุสักบาทกันไปหน่อยเอฟ
เออ
ซี รูปแบบแนวทางกัน
เออ
บอกตรงไรกับบ่ได้เนาะพอเนาะบอกตรงไรกับอัน
บ่ อัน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 ขึ้นพอก็ล่อล่อ
เออ
ล่อสักครู่
รอชุดสามตัว
เอ่อชุดสามตัวก่อนเนี่ยเออ
ขอบคุณขอบคุณพ่อจอยครับพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี สวัสดีครับ พี่น้องรูปแบบแนวทางของพ่อจอยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน <coughs> บอกตรงไรกับย่านนั้นพี่น้อง เอฟ ซี ท่านบอกบอกกับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางของพ่อจอยพี่น้อง เอฟ ซี ไปจับเอาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่า เราว่ามันอยู่นี่นี่แหละ <coughs> แต่ว่าให้พิจารณาออกรูปแบบแนวทางก็คือ นี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี ชุดนี้เด้อ ลองไปพิจารณาเอาสำหรับรูปแบบแนวทางพ่อจอยรถขนผี งวดที่แล้วโอ้ยไหลเลยไหลเรื่องไปพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ ให้เข้าสามตัวสี่ตัวนี่นี่เนาะพี่น้องเนาะ หาโชคหามานับกันรูปแบบแนวทางนี้อาจจะนั่นพี่น้องพี่น้อง จุ๊บ นะ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางทำให้พี่น้องสิไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอโทษขออภัยหลายๆนะพี่น้องเด้อบอกตรงๆบ่ได้หลายมันอันถ้าจะว่าฟันธงเลยล้านเปอร์เซ็นต์แสนเปอร์เซ็นต์นี่สิกะอันฟ้ารถนะสินะ รูปแบบแนวทางก็จะมีเจ็ดเก้าแปดห้าอันนี้พี่น้อง เอฟ ซี ก็ไปจับเอา หรือว่าสีแอดจับให้ พี่น้องเราไปจับเบิ่งเนาะแต่ว่าที่แน่ๆตัวที่เพิ่น มักที่เพิ่นชอบอีหลีก็คือเจ็ดแปด เจ็ดแปดพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งสำหรับรูปแบบแนวทางพ่อจ่อยรถขนผี โชคหมาน้ำกันครับ มาโชคหมาลำรวยครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ